ไม่มีพอ
ตุ๊ก
เงินเดือนหมื่นสองไม่ต้องพูดหรอก
เด็กตุ๊ก
แม้แต่ค่า ใช้นั่นยังไม่พอเลยย่าต้องให้อีกลุงต้องให้อีก ค่าน้ำค่าไฟก็ลุงเสียให้อีกไม่พอเลย พอดีแล้ว ก็เสียดายความรู้ลูกนะ ซื้อมาหมดลูกได้เยอะกว่านั้น เราไปอยู่ดีแล้ว มันจะไม่อ้วกกันนะ เออมันเต็มพอมาเต็มแล้วนี่ลูก ลูกโลทำไมวันนี้ลูก นี่ ยัดมาให้เต็มกระติก อืมทั้งหมดก็ไปเอาอีก เอามาฟรีๆเลย
ไม่เอาโค้กมาด้วย
เอาโคกให้ขวดหนึ่งไหมน่ะ
ไหน
นั่นดิ
หมดแล้วนุ๊กจะหมดแล้ว
ก็ไม่ก็ได้ก็กลัวทำไม นี่ตนูเราชอบกินตะคุกตะคุก เขามาจากเพราะเขาก็ชอบกิน
ให้กินเหล้าเหมือนพ่อ
พูดอะไรประชดพ่อเนาะพ่อไม่ได้พูดขนาดนั้นหรอก
อืม
ไปเลยพ่อไม่เคยทำ
หนูเลิกเหล้าเลิกเบียร์แล้ว
ใครใครใครยศไม่ทำบาปพ่อนะ ย่าก็รู้หมดแล้วไม่ต้องพูดเลย
อืม
เอานะย่าก็รู้เลยย่าก็ไม่พูดเลยนี่ทุกวันนี้ย่าไม่เคยพูด ย่าสงสารแต่พ่อกับแม่ แต่แม่เนาะ ขนาดพ่อจะขายนาตัวนั้น ยัง ไม่มีคนซื้อเลยนะเขายังไม่ซื้อ
ขายทำไม
เอา ก็มาขาย เอาตอนนั้นเสร็จปั๊บพ่อมาสบายแล้ว
นะต่อหาแม่เดี๋ยวพูดเถย
พ่อจะได้คุยตำปากกับลูกสาวพ่อสบาย ลูกจะร้อนมาเอาเอาเงินพ่อพ่อเขียวเอาเงินเท่าไหร่สามพันสี่พันห้าพันหมื่นหนึ่งเออกูจะมีเงินให้ลูกกู แบบนี้มันไม่ใช่นะถือว่า มันไม่ได้ว่ามันมัน มันตีลังกาเลยที่คนเรา อืม
ใดก็ได้เลยเพื่อจะกี่โพดโยน
เฮ้ยไปให้
เจ้า
เจ้าเจ้าเจ้า
ลูกสลาบ้านโน้ แม่เพลงคนเดียวลูกมันก็สลามันก็
เออเออ
เฮ้ย
ไม่รู้อยู่เลย
มันคุยขึ้นละจุดพัก
ครับ
นึงเพลนึงจักเพลบุกเพลกร้อยเอ๋
ไม่ได้คะแนนนะ
เจ๊ต่ออะไรตู้ตู้เลยตัว
จอมเคยไปเนี่ยโบกมาจอบได้ ไอ้ยี่นึงมืดกูเองนะ
นอกจากคือดอลลาร์นอกก็ ถ้าแต่แม่แต่มอยเนาะ แม่ก็คือบาป บาปคุณภาษาคะแนนเต้
ใส่ซีเว้ย
บาปเลยเนาะ
เฮ้ยปลาเจียงนี่คือโก
เออ
ขัง
ทางมัดทางมา
เย้กลาง
ไอ้สลามมือรวย ปีรวยเรื่อง อากาศอะไรอาก็ไม่ด้วยอะไร ลาตุ้มลายเสีย
นะ
ก็เลยบางตึกของ
จะ
นะน้องนัทเอาน้ำมาหน่อยลูก
ลูก
เอาน้ำมาด้วยลูก
ลูกตุ้ม
น้ำ น้ำกินเรา
มากุกเกลือกุกเออ
ขวดมา
เอาน้ำในกระติก
เออนั่นแหละ
นั่นไงกระติก
จ้า
แม่ตอบหลอก
ก็ได้ลูก
อายุที่อ้อยนมรุยนม
แก้วให้แกด้วย
สำลังกัน
แก้วนี้ไม่ได้
เออตักไปลองไก่
กระปรึกไปจูกระปรึก
นี่มีแก้ว
มีสักนิด
เจาะซื้อบ้านไหนเจาะนู่น
ឆ្នាំអូនអញកណ
เจาะข้าว
ตักมันจะស៊ី
អញស្មៀនទៅជួយ
វាของគិតបាត់
អញក្ដេរថ្ងៃឯង
จับดุ
ណែយុកក៏ហងវិញអូពុយតកដូចស្អីតអីទេអ្នកខានវាស្វឹងខ្លាំងណាស់កោស្រែកងោរវឹកវឹកព្រឹក
อีกเด็กក្នុងប្រទេសប្រុសនេះគ្នា
អីទេអីនេះក៏ខ្លាចក៏ហកអូពុយអបអីបងថាអះសង្ស័យគេខ្លាចឯងមកមេវើយល់បងទៅផងយល់ទៅនៅបងយើងគេមើលបានទៀតទៅគុំពោ
เออคือว่ามันจองเยอะดิเราจะผ่าน เด็กเพิ่งคลายเด็กมันเรื่องคลายมันเด็ก
โอ้โอ้คุกโอกาสเจอาเนี่ยที่มาเกี่ยวสุขสบาย
ทมแก้วทมกล้วยทม
กุกเนี่ย
ลมไอ้
เออ
โอ้หมกซาเด้อแซ่
เอาลาลา
โมปี
มากุกเนี่ยโล
เทพ
เนี่ยที่มากรุงเทพเออเจลาเวียขับรถเออปลอดภัย
เชียร์ ขับรถขับเรือรับบิน
เออรับบินปลอดภัย
สีมาจกเดินนากระเด็
โอ้ย
สา
กดหมดเด้
แต่แม่เย่บ้าน
เอาสิโลเอาสิ
เออ
บงปลา
แต่แม่เย่บ้านเราคือเนี่ยนะคลายเต้แต่
មកเอาสิ
ภาษีมันโฮมเนี่ย
เกิดมาพกมาซีเด้อ
บ้านเอาเอง
เชียร์ละ
ปีนโม
เออ
เออ
เอากุกเนี่ยนะ
គ្រប់គ្នាឯណាឡើង
គ្នាហើយចាំ
เนี่ยเออนาสกุลអស់ទូអាយ៉ាជ្រុងមកទៅណា
មកហូបរឿងគ្នារឿងគ្នាជាល្អកូនចៅកូនក្មួយរឿងគ្នាអានេះអ៊ុតនេះអី
រូបរាយកោស្ងាត់ស្ងៀមណាចោ
អូយកើតរោគកើតភ័យអីបើកើតកូវីដកូអីណាពេក
โอ้ย
ជាវៀងទៅឆ្ងាយឆ្ងាយឡា
คลายเต้แต่ว่าเต่าจะหายแต่ลงจบ
នឹកជ្រុងឯណ
รถพื้นเมืองบักเย่เต้
ចេញចូលរងកើតណាចេញចូល
แม่เย่เรื่องจ้ะนู่นเย่เรื่องนู่น
ទៅណានៅអា
ไอ้รู้นู่นบักเย่แต่แม่
នេះបងក៏មកនៅនេះឯងឲ្យជាល្អសុខសប្បាយ
เออทำปีก็ไม่ได้เอง
โอ้
มาโคกี้
เนี่ย
ไม่เอามาโคกี้ไอ้
វាល្អរើគ្នា
បាទ
สมภาษาเกี่ยวอากุกเนี่ย
โอ้สงสารคน
ចាំ អ្នកខំ អ្នកអីក៏អុយ
เจ้า
เอง
បាត់រហ័ស
អឺ
ที่
ណា
កើត ប្រសា
สงสารคน
បាត់
កើត
เอง
โอ้
បាត់
ស្អីក៏អុយ បាត់ថារហ័ស
ផង
จีดาว
ឆ្នាំដាក់សកៅទៅក៏បាត់វឺវយរហា ផង
គូឡាត់ក ដេល អ្នក
อืม
เออ
ឡា អ្នក ឡត
អើយ គេរោ ចេះ ផង
มาจ้องไอ้โน่ขมัดคิดดอน
មក ផឹកអ្នក ស៊ី
អឺ បាត់
ฟูขมัด
មក ហូបមក ផ្សារ
លុយ ណា វឺ
เออบัตร
រើគ្នា
វយ
เอ
អឺ
อามองขมัด
เอาเรื่อง
គ្នាដើ
សា
เรา
เรื่อง
ក្រា គ្នា ជា ល្អ សុខសប្បាយ
มันเทินครับมันขึ้นไอ้เต้ เนี่ยมองขมัดก็จ้องไอ้บัด
អុយកើតរោគកើតភ័យ អី
ก็ได้จ้องไอ้เนี่ยมองขมัดบัด
ជីពង្វាបទៅឆ្ងាយ ឆ្ងាយ
เออมันเอาคุยเยอะแค่นี้สรุล เด้งนะเฮ้ยตะเด็กจำเฮ้ยเอาตะเด็กกาก็
ទៅ ស្រោច កុយ
แม่กว้างตะเด็กมาปูนมันบ่
ស្រោចមកណា
ណា
ស្រោច
บ่ซอตัวเออ
ថាគិតស្រកហើយទៅ
ស្រុក ម្នាក់ទៀត
โอ้ซอยลูกเนี่ยจ้ะ
ซอดูเนี่ยนะซอบ้านนี้
បាត់ទៅស្រុក បាត់ទៅ ទៅ
អូយ ជង្គង់នេះ មិនเอา
อืม
ទឹក ឡើយនេះ
ชอบใช่ไหมอืม
អូ ជង្គង់เอา
អឺទឹកអីណា
จูทำเลยสัจจะ
តា អើយ
โอ้
อ่า
មក បោកសា
ยเอากูตา
ตาม
ដើនេះ
โอ้
ไม่เท่า
គ្នា
អូ
ยกู
ไม่เท่า
មក
เจ้า
សា
ไม่
เก
អឺតែ
เท่า
ลออกโอ
កថាមកមិន
มา
้สม
ប្រាប់មិន
ไปก็ไป
ภาษา
អឺពី
กู
เด็ก
គុណមុខ
เจ้าเก
ជាល្អ
ก็ไป
អុយផឹក
ลออก
ធ្វើបាន របាន បាន
អុយស៊ី អី
อืม
ទៅមុខ
อืม
นี่ก็สดแสน
អឺ
អឺ
อ้อยหกชาห้อย
เด็กก็ไปแม่มวยเพื่อยาตื่น
អឺ មក
សា ក៏
โลกครูตื่น
សាដើ ណា កដែល ណា
អុយផឹកហើយ បៀ
อ่า
ក៏ អុយផឹក
សកលអស់ ទៅណាកមក
เ
អ្នក ស៊ីក៏
មក សាទៅ
ออ
ឆោប បៀ
ខាងនេះ ខាងនោះ
เพราะอะไรนะ
សា
អូ
អូអ្នក ស្រី
ចកេត អោគីម៉ូទេន
เออ
អឺ
ប្រាប់ហើយ
ចក កែវ
ណា
แต่แม่มวยแต่แม่มวย
ពី អាច ជាតិចក
សា ដើ
ก็โมห้อย
នេះក៏ជាតិ
คนเจ้าเกิด
เอา តា ទីខាងណា
บักไอ้
เออ
មាន
ถ้า
ណាក៏
សេចក្តី ណាក ដែល អើយ
บักหน้าจะไปแต่บักมาเทิงจ้ะพอชอบ
អូទៅ ตลอดปลอดภัยធ្វើការធ្វើងារក៏ ឈប់
บาท
เออ
ក៏លៀបបាន ស៊ី បានចុក ទៅមុខអូ
នេះ ទៅស្រោច ទៅ
บาท
មកគេទុក គេយ៉ាក អីឡើយ
មេ ត្វាក់ អើត្វាក់ទៅស្រោច មើល
เอา ណាកដែល
អឺស្រោច ទីអស់
អូ ខាងនេះខាងនោះ អូ
អើ ចាប់ដៃ ក្បាទ
รางวัลที่หนึ่งล่าง
អឺ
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 អូ ឈប់អត់
ឃើញតែ ស្រ
โง่เต้
ស្អែក
โอ้ย
มันโยนเลยๆรางวัลที่หนึ่ง
โกนตาโอ้ยกูเจ้า
พอใจ
กูเจ้าเก
แม่ก็มา
បី
ลออก
เตี้ยล่อสุข
សម្លឹក លើ
สบายโอ
สบาย
ណា
้เกลออกกุกกุกเนี่ย
อืม ก็ลูกว่าแม่
ទីង តាម អី
มากกูเก
ไม่เท่าไม่เท่า
បាលង ម្ចាស់សុក
ลออกสบายมีซา
อืมครับ
โอ้มีซา
មិន ឃើញ អីទេ
ดูดูจะก็เล่นให้กับบักกินเฮ้ย
ក៏ទីង ធ្វើរួច
กูเจ้าเกลออกสบายกุกกุกเนี่ย
อืม
ជា ល្អសុខសប្បាយ
อ่า
โควิดโอ้ยเจน
សា ក្រា គ្នា
แม่น
เจ้าไอ้ไอ้ก็ไม่
អឺ
រា
แม่นะแม่
เบี้ย
ទៅ
มักเฮ้ย
អរ អ រើអី ទៅត្រា
មានអី ឡើយ
อืม
โอ้ยไอ้จับว่าเรียก
ក៏ប្លត់ ปลอดภัយ
เอ
โควิด
อเธอไอ้นกนอมเลย
หลับก็เดินทางปลอดภัย
อืม
เนี่ยที่ข้อก็โยมอยเอาเต้า
เดินทางก็เนี่ยหลับก็เดินทางตลอดปลอดภัยโอ
แต่โจลิสับปรับหลัง้
เอาตาโอ้ย
អុយទៅក៏ឈោកក៏លៀបដើ
ทาง
อืม
អុយឈោកដើស្អែក
ស្រោចទៅ ខាងក្នុង អឺប៉ា
ប្រទេស ស៊ីមក
ทางห้อง
អឺ
เด็กนาเต้
เออ
អើយ
จุมันเด้งเต้
ចាស់ ចាស់ទេណាក៏ដេ
อ่าป่าเสียเออพี่จูทำได้ทำใจ
អី អឺ មកមក សាទៅ រឿងគ្នាជា ល្អ
តែណា
គ្នា
สาชวาปา
សាវ បង
មក
โอ้ย
กรุงเทพกรุงไทย
មកពី គេមកពីกรุงเทพ
เออ
អឺ
ពិសេស ប្រាប់នេះដេក
อ
អឺ
រើ
ื
เออ
គ្នា
มเคละ
សា ក្រាក្រែង មានជា ល្អ
សេន ប្រាជា ល្អ សេកតា
พี่มอ
ជា ល្អ
អើយ មក
อืม
សា ក្រាក្រែងលើ
ក៏ មិនឃើញ ស្រោច ឃើញអី
รับปะเนาะ
លើគ្នា
เอา
អាចឃ្លាត
ตลอด
กูเจ้าเก
แต่
មក
ปลอดภัย
มาพี่มอก็
ลออกกุกกุก
អី
โอเคเฮ้ย
เนี่ยตลอดปลอดภัย
មកសា អី លើ
เออ
ปลอดภัย
เออ
ជាល្អ សុខសប្បាយតែ
เออ
เออ
ខំមួយទេមិនសេនប្រាប់មិនហៅ
เออแต่ทำห้าวไหม
เออได้กระทำมันหาวท่วงกันได้ติด
សា น้ำส้มก็กอดเบี้ยก็กอด
ห้าวอะ
บาทไอ้
บาทก็กอด
ห้อย
ก็เอาไอ้สไล
หนักโม
គុណ គេបានមកទេ
เออ
อืม
គេខ្លាចកូវីដ
อืม
โอ้ មកពី
กีตาสร็อกกี้อะไร
អត់ បាន
ណា
เฮ
กีตาสร็อก้กี้
ยก็เครื่องเลย เนี่ยคืออันมือ โทรศัพท์
ទីយ៉ាងមកក៏គឺ មកក៏ ចាក់
นี่ลง มันปีไปก็บอก กูเนี่ย
มันอยู่ได้คือเขาแหละว่าเป็นอย่าง
អឺ គេ អឺ
ที่ถามมาปีไปก็บ่บอก
អានេះ អីក៏ ប្រាប់អាណា នៅហើយ
เดี๋ยวมาทำมันปีไปดอก
មកណា មកនោះ អី ណាមក ណា
อยู่อย่างไรคือเขาแหละ
ប្រាក់ កំតាប់អស់ហ្នឹងចេះ
อยู่บ้านมันไม่เคยเอิ้นแม่มันกินข้าวประคำดอก กูเกิดมากูก็บังมากกูก็ไม่เห็นมันเอิ้นแม่กูกินข้าวดอก อยากบอกว่าเห็นอย่างดอกเศร้าจบบ่ต้องไปบอก
ដាក់មកគេ
កុំ នឹកយ៉ាងទៅណៅទៅឈឺទៅ កាត់នេះ
อืม อืมไปถือยังเขา
អត់ទៅទីត្រប់ តែ ខ្ញុំ ទីតក
เคยบ่อยากให้แม่ถือเลย
เอาที่เจ้าได้บุญ
មើល គេ គេកាត់ទៅលើអារឿង ទៅ
อืม เคยขึ้นมามันจองกันไว้แม่คึดจงจอก
ត្រប់តែ ត្រប់ពុន
กินหาแม่สิบงสิบายก็เรื่องของกี้
เมื่อไอ้โถหรือกี้โถ
ទៀត
น่าจะหมดเรื่องของกี้ตัวมันหมดตัว
มือเตอ
น่ะ
មកប្រាំងមកពុកវិញញោ
ដាក់មកទៅ
แค่คนเราเกิดมามีสัมมาคารวะก็จบแล้วแหละ
កម្មខ្ញុំយូរ
กี่มันเกิดขึ้นมาสารวะหรอก
អុយគេហូបសិតទៅចាប់ទេ មកដាក់សេ
เออ
គង
ไอ้ផុតទីនอะไร
เออตีนังทดอ่ะ
អ
เอ้า យកមកថ្មី ទេ
មកគឺ យ៉ាងមកយ៉ាងទៅ
เออแต่คุกเรียจะโรโตมาจำมาไอ้
อาตีนคลายได้ตัวตีน
เออมีចាស់ដាក់
ติดเต้
ណៅ
អ
เออหน้าตัวไอ้ทำไมตัว
เออแต่อันนี้โตโนเอ็ดเฮ้ย
អូ ស្រេច ទៅ
ឡងកត់ទី ណៅ
เออลอง
เนี่ย
ដឹក ចេះ
พดตอนตีน
หน้าก้อย
អើ
หน้าก้อยตีนอ้อยเลยจองเจ๊ตัว
អូ
แม่น้อง
ចេះ ទៅ
เออដាក់សេហឺ អូ
អូ
អូ ដាក់ សេហើយ
ทำแม่นี่
អូជា ថយ
មែវដង តៅ
ខោ
ដល់ដៃ
อะไรเมื่อทำแม่โจ้
អើ យ
ខោ វញ្ញ
ดู
អឺ
ទយៈ
ทำแม่
វា បត់ថត ថយគ្រប់
យ៉ា កាន់យើង លើយោ យោ
เบอร์นี่กว้าง
ជាគ្រប់
កូនចៅ រស់ជីកើតណត់
เลย
ជា ល្អ
មាន លើ
เย็นออก
កូនចៅ
អ
แน่มังอ่อน
สุขภาพ
សុខភាព ปลอดภัยไป
นี่กว้างเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย
มาเอ วัตถุก็เรียบ
แคล้วคลาดปลอดภัย
ជា ល្អ
เออ
ทำไม
ហើយគាត់អីទេ
ឲ្យឈប់ ឲ្យរៀ បយ៉ាង
อ่าอ้อยแต่อ้อยกว้างเนี่ยไม่เนี่ยเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ย
បត់ថយ ឲ្យឈោ កឲ្យលៀប អឺ
ថ្ងៃ អងថ្ងៃ
លឿតទៅ
ดวดเลยบ้านเฮ้ยว่า
លេខ ចេញហើយ
ចាក់។